กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องใน play 369 before วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Kamen Rider Super Climax นะครับ ก็ ชื่อหลังจำไม่ค่อยได้ครับ ก็นั่นแหละไปหาดูกันเอาเองนะครับ ชื่อ ก็กลับมาอยู่กันใน EP ที่ 4 นะครับ หลังจาก part ที่แล้วที่เราเล่นโหมด story ไปวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด story เหมือนเดิมนะครับ โหมด story แต่ไม่ได้แปลไงเข้าใจแล้วท่านผู้ชมไม่มีเวลามาแปลก็มาต่อจาก part ที่แล้วแหละ ก็ <coughs> เริ่มมาก็ขอสู้กับไอดีเคดเลยก็แล้วกัน อ๋อไม่ใช่เล่นเป็นดีเคด ปัดโถ ดีเคดกับคิบะ อย่างนั้นเหรอ
ラウンドワンファイト。
จริงๆเนี่ย <coughs> ปิดฉากให้มันไวเลยดีกว่าไม่ต้องแบบอะไรนั่น เราเอาจริงไปเลยเพราะว่ายังไงในโหมดของ ไอ้ นี่มันก็แบบ อย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว ครั้งที่แล้วก็เล่นซาซอสก็นะแล้วก็ไม่โดนนี่ไง ไม่น่าพูดถึงไอ้ซาซอส โอเคน่าจะพอเลยให้ปิดฉากให้ตายได้ เออ นึกว่าจะไม่โดน นานๆทีได้เล่นดีเคก็อ๋อให้มันใช้ท่าไม่ตายได้หน่อย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า <coughs> มันเป็นอะไรนะ บางทีมันใช้ท่าไม่ตายเนี่ยมันแทนที่จะกระโดดหนีไปใช่ไหม มันกลับไม่หนีมันยืนมองเว้ยผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันแหละในเรื่องไรเดอร์เนี่ย ว่า ไอสัตว์ประหลาดหรือไอไรเดอร์มันก็แปลกประหลาดที่แบบว่า มันดูไม่สมเหตุสมผลนะ มันไม่เหมือนไรเดอร์บางตัวนะบางตัวที่แบบ กำลังจะใช้ท่าไม้ตายแล้วไอ้นั่นกำลังจะหนีหรือมันก็วิ่งเข้ามาใช่ปะเหมือนคาบุโตะอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ มันมีน้อยที่แบบบางไรเดอร์บางตัวมันจะดูแบบสู้แบบสมเหตุสมผลนะ เช่นการแท็กอะมันก็วิ่งเข้าไปหาใช่ปะ ส่วนมากผมจะพูดเอาไอ้คาบุโตะมาพูดบ่อยเพราะว่า <coughs> เรื่องนี้คือผมดูบ่อยไงแล้วมันแบบ มันดูใช้ท่าไม้ตายมันดูสมเหตุสมผล บางตอนนะบางตอนบางเรื่องก็ อย่าง Black RX มันก็แบบ คือ มันก็ พุ่งเข้าไปหาใช่ป่ะ ผมดูในเรื่องนะมันก็ชักดาบออกมาปั๊บมันก็ หาจังหวะพุ่งเข้าไปแล้วก็ปิดฉากด้วยดาบนั่นแหละ ไอ้บางเรื่องก็คือแบบมันก็แปลกประหลาดคือแบบ แทนที่จะหนีไปก็ไม่หนีอ่ะ เอาหน้านอกเรื่องไปแล้ว มา จะได้หรือเปล่าเหอะรอบเนี้ย ลง คืน ลง ได้อยู่ มันง่ายรอบนี้ <coughs> หาที่ตายแล้ววิสาเอ้ย จริงๆอ่ะไอ้เนี่ยมันก็เป็นตัวที่คอมแบบ combo ขึ้นสูงเยอะมาก เป็นท่าไม้ตายที่ combo ขึ้นสูงจริงมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะ <coughs> เพราะว่า เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย Excel เนี่ย Accel หรือ Excel สักอย่าง
KO! ミッションクリアだ。
รอบนี้จะได้ S หรือ A เรามาดูกันนะครับ S A S A S ว่าแล้วได้ S จริงมันไม่ส่งผลต่อพวกไอ้นี่หรอกครับ แต่ว่าบางทีก็ต้องเล่นให้ได้สูงๆไว้เพื่อเกมมันล็อกไว้ว่าเราต้องเล่นให้ได้ระดับนี้ อาจจะได้ตัวรับอะไรเงี้ย
ミッション、このミッションで難易度ミッションスタートだ。
ต่อมาเล่นตัวอะไรก็ได้เนี่ย ชอบนะ ชอบไอ้ quest แบบนี้แบบให้เล่นตัวอะไรก็ได้
キャラクターを選んでくれ。
สู้กับอาจารย์ของไอ้นั่นใช่ไหม ถ้างั้นผมขอ เอาเป็นไอเด็กก็แล้วกัน
メイクアップ。
จริงๆนะเด็กมันเท่จริงผมบอกไว้เลย ใช่และอย่างที่ผมบอกคือผมจะพยายามพูดหยาบให้น้อยนะครับ และถ้ามันมีเสียงไมค์ช็อตอยู่ตลอดเวลาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
俺は数々の敵を倒してきた。まさに鬼のようにな。
ผมเด็กครับ
遅いですよ。まあまあです。とどめです。ライダーシューティング終わりです。どうですか？まあまあです。
โอ้ยหาย
クロックアップ。
ครอกอัพ
ちょっと痛いですよ。クロックアップ。
ครอกอัพ
風間竜王。
สตันสตัน <laughs> อติเบตเอ้า <laughs> แม่งหาไอเด็กอะจริงๆในเรื่องที่ผมดู
まあまあですね。とどめです。ライダーシューティング終わりです。ライダーシューティング終わりです。
ไอ้นี่ก็บอกว่ามึงจะ Rider Shooting อะไรใส่ฉันนักหนา
ライダーシューティング終わりです。
มาถึงเวลาละ หมดเวลาเล่นสนุกละ
くらえ。
มา มันน่าจะได้ มีโอกาสได้สูง ผมกดพลาดหลายรอบ นั่นไงว่าแล้ว ไม่ค่อยได้ดูท่าไม้ตายของไออาจารย์ของไอ้นี่นะ เพราะว่าผมจะชอบเล่นไอ้ลูกศิษย์มันมากกว่า หมดสภาพเลยเด็กกูเว้ย อ้าว บัดซบเอ้ย
ミッション失敗だ。
โอ้ดู เอาไม่เราติดเล่นเกินไป เราติดเล่นเกินไปเอาไหม เอาไอ้เด็กเหมือนเดิมแหละจริงๆเราจะเปลี่ยนตัวแหละแต่ว่าเอาไอ้เด็กเหมือนเดิม
このミッションでいい。
จริงมันไม่ได้ยากเลยนะไอเนี่ยเพราะว่าระดับดาวมันแค่ 2-3 ดาว ถ้า 4 ดาวถึง 5 ดาวเนี่ยอันเนี้ยยากเหมือนกับไอ้พันฮอปเปอร์คิกฮอปเปอร์ part ที่แล้วที่เล่นซาฟอสอะ โอ้โหเนี่ยอันนั้นน่ายากเพราะว่า มันเพิ่มระดับความโหดขึ้นมา ไอเวลาผมเล่นแบบไอ้นี่นะไม่ค่อยโหดกันแต่พอเวลาผมมาเล่นแบบ ไอโหมด story เนี่ยมันเอาเลยโหด นะครับ ตอนนี้ผมก็เอาเจ้าเด็กกลับมาแก้แค้น เราจะไม่ติดเล่นเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับ Rider Shifting Rider Shifting หลายรอบมากเลย
そんなものですか。ちょっと痛いですよ。ライダーシューティング終わりです。
ชาร์จ
どうですか。そんなものですか。
โดนไหม ไม่โดนโอ้ย อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดอย่า
その程度か。
หาจังหวะยาก มันหาจังหวะยากครับ เดี๋ยว โดนอย่างเงี้ยต้องโดน คล็อกอัพ Rider Shooting Rider Shooting ผมชอบนะ เด็กกับมันเท่ดี เฮ้ยนึกว่าอย่างน้อยให้มันได้ระดับ แต้มชนะน้อยก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่พลาดอ้าวเฮ้ยไอ้นี่มึงโกงนี่หว่ามึงโกงนี่หว่า โกงนี่หว่ามึงไอ้ห่า กูใช้ท่าไปตายไปยังไม่นี่อีกเหรอ แหม คิดจะโกงกันเลยวะเนี่ย เนี่ยน่าจะได้ระดับ B อ่ะยัง S อยู่อีกเหรอเวลามันเหลือแค่นั้นเนี่ยนะ เรางงเลยอะไรวะ กลับไปด่านเดิมเพราะว่ามันมีไอ้นี่อยู่ ไม่ใช่ด่านนี้เหรองง อ๋อโฟเซ่โฟเซ่ลืมไป ใช้โฟเซ่สู้กับไอ้เมทิโอ ขอข้ามนะครับขอข้าม ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกเนื้อเรื่องที่ อยู่ใน The Movie กับใน ซีรีส์ของมันผมคิดว่านะน่าจะใช่ แล้วมันโฟเซ่อะไรวะเนี่ย จริงผมว่า <coughs> ในช่วง หลังโฟเซ่อะไรเนี่ยมันเริ่มหนักแล้วแต่ว่าแม่งยังไม่หนักถึงขั้นเนี้ยที่แบบทุกวันนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้ จริงนะ เดี๋ยวใช้ท่าไม่ตายไปโดนโดนโดนต้องโดนไม่โดนโอ้ยไอ้ห่าเอ้ย ไอ้เมเทโอเนี่ยอยากจะตบเกรียง อาจจะลดพลัง ชาร์จก่อน ไอ้นี่เนี่ยมันกวนจริงเลย เดี๋ยวอย่าให้เล่นตัวอื่นนะเดี๋ยวโดนตบเกรียน โอ้โหโหโหอะไร ไม่โดนเว้ย โดนไหมไม่โดนโอ้ยหาอะไรวะเนี่ย กากเง่ามาก อย่าทำมาร้องแบบสงสาร มาต้องโดนแล้วรอบเนี้ย กูละปวดหัวเลย
やったぜ。
อืม
ミッションクリアだ。お前の強さは
โฟเซ่นี่มันทำให้นึกถึงอะไรวะ <laughs> มันทำให้นึกถึงกี้งับงับหรือตัวอะไรสักอย่างเลยอะ เวลามันยืนแล้วมันขยับไปกับเมื่อกี้ มันเหมือนมากเลย เออ
行きたい場所を選んでくれ。
เดี๋ยว ต่อกันต่อนะครับ ต่อไปด่านคูกะ
ミッション、このミッションでいいか。
เฮ้ย ทำไมต้องเอารุ่นพี่มาทำอย่างนี้เนี่ย
難易度ミッションスタート。
เอามาสู้กับคูกะเนี่ยนะ ถ้าเป็นคูกะยอมรับ แต่ถ้าเป็นคูกะในดิเคทไม่ยอม นี่คือเฮเฟ
行くぞ。
นี่คือแบบ รุ่นแรก ของผู้บุกเบิก
ラウンドワン。
มา
ファイト。
เปลี่ยนร่าง เล่นหลายร่างหน่อย ให้คุ้มหน่อย เป็นคูกะสักที มา มาเร็วเร็วเร็ว V1 V1 เร็ว เนียนแหละ ว่านะ V1 คงได้ท่า ยังไงครับ เอ้ย ได้เฉยเลย โห V1 เรียบร้อย <laughs> โดนคุกะ เฮ้ย อย่างน้อยไม่น่าเกลียดนะ คุกะ V1 สู้กันอ่ะ
KO。ミッションクリア。
Mission clear ถ้ามันเป็นคูกะในของเวอร์ชันแรกเลยอะผมยอมรับ แต่ถ้าเป็นในเวอร์ชันของดีเคดผมไม่ยอมรับ ไม่เอาเลย จริงนะผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยชอบคูกะในดีเคดมัน ไม่ใช่เพราะเหตุผลอะไรนะมันเป็นเหตุผลส่วนตัวหนึ่งมันติดเล่นเกินไปอะมันไม่ใช่คูกะที่แบบ เป็นอะ
このミッションで
เอาเป็นว่าช่างปะ ต่อมาริวคีกับเบรดนะครับ เราเล่นเป็นริวไอ้ทุยเราเล่นเป็นเบรส
俺は運命と戦う。そして勝ってみせる。あんたもカードで戦うライダー。
ラウンドワン。
มา come on come on
ファイト。
แต่จริงๆน่าจะเป็นเบรดคิงฟอร์มอะเพราะมันมีแต่ให้เล่นเบรดคิงฟอร์ม ผมเสียดายนะเขาน่าจะมีแบบเบรดแบบใช้ท่าไม้ตายแบบธรรมดา มันแบบเอามารวมเป็นไอ้นี่เลยไงท่าไปเลย ผมเลยรู้สึกเสียดาย เนี่ย อันนี้คือท่าไม้ตายถ้าไม่แน่ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้ดูเบรด มา สบายเหรอสบายเจอแจ็คฟอร์มไป แจ็คฟอร์ม จริงผมรู้สึกผมชอบแจ็คฟอร์มนะมันเท่ ดูดิ บินลงมาก็มาโฉบเหมือนในหนังฮะ ผมเคยเห็นมันผ่านๆอยู่
KO!
これ以上戦う必要なんてない。結構やるじゃねえか。
ต่อมา เราจะต้องไปเล่นใครดี
隠し要素。
อ่ะ <coughs> อันไหนต่อดีอะ
行きたい場所を選んで。
วิสาเต็มเลยเนี่ย
ミッション
อ่ะแถมให้อีกอันหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้เสร็จเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว ตัวอะไรก็ได้เหรอ ตัวอะไรก็ได้ใช่ไหม ถ้างั้นนะ ผมว่านะ เอาเป็นคนดีดีกว่า ไม่อยากเลย เดลต้าเดลต้า เดลต้าสู้วิสาเลย
待っててくれ、リナ。
รอบนี้เอาเดลต้าปิดคลิป
ラウンドワン。
มาเลย
この調子で。
ถ้าเงียบๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใช้สมาธิ
いけるぞ。
มา เปิดพลัง มีพลังมากขึ้น เอ้ยมันชาร์จได้ด้วยเว้ย วิสาบอกว่ามึงทำอะไรครับมึงทำอะไรครับ วิสาบอกว่ามึงทำอะไรครับมา ถึงเพลงนี้แล้วมันต้องเอาแล้วมาดิมาสิ ติดฉากกันทีก็จะได้นี่ ลีลาเยอะ มา โอ้มันได้แน่เลย ผมว่ามันได้ เพราะว่า <coughs> ผมกดมั่วไปเยอะ อ้าว ได้เฉย <laughs> มา
Ready.
เช็ค Exile Shine เท่จริงๆอ่ะเดลต้า เนี่ยถ้าอย่างในซีรีส์ไฟอะผมพอเข้าใจนะ มันแบบว่ามันงงๆไงว่า ไอพวกไฟมันทำอะไร เออ บางตัวมันไม่รู้ไง
よし。
แล้วมันก็แบบโดนล็อกมันก็หนีไปไหนไม่ได้ผมพอเข้าใจนะ เออ มันเก็ต เอ้ย ไอ้นี่มันโกงนี่หว่า โกง โกง ไอเนี่ย โกง หลายรอบแล้ว เดี๋ยวชาร์จพลังจัดให้อีกรอบครับ
これで。
โดนเปล่า เออ ปิดฉากให้อีกรอบเลย
どうだ。
ปีศาจโอ้ย
Ready.
โดนได้ตายไปสองรอบ รอบที่สองก็ไม่วิ่งหนีซะละก็รู้อยู่ เออ คลิปนี้เป็นอะไรที่แปลกปิดฉากสองรอบ เรียบร้อย
よし。
KO。
เพลงก็มันจริงนะเนี่ย
俺に何ができるかわからないけど。
ซึ่งอยากจะเอาไปสร้างใน Totally Accurate อยู่นะ <laughs> แต่มันน่าจะยาก
やったな。
โอเค ระดับ S โอเคนะครับ ก็ <coughs> สำหรับ part นี้ก็มีเวลาเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีและทำสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับก็
したい場所を選んでくれ。
ทำในสิ่งที่ดีและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินข้าวให้ตรงต่อเวลาและ กินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน See you again ไว้เจอกัน part หน้าครับ ว้าว.